สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับกบมารีวิวนะครับกบในเลยก็กบนี้ครับผมโอเควันนี้นะครับเรามาถึงร้านโกเบนซ์ข้าวต้มแห้งภูเก็ตนะครับร้านดังที่หลายๆคนนะครับที่มาถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยต้องมากันเป็นร้านที่ต้องมาจริงๆนะครับผมวันนั้นที่เราไปกันนะครับก็จะเป็นวันเสาร์นะครับก็คือคิวจะแน่นนิดนึงคนอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะแต่ว่าการบริหารจัดการคิวของทางร้านดีมากๆครับผมรอไม่นานมากนะครับผมก็อีกสักพักเราจะเข้าไปกินแล้วของอร่อยต้องรอนิดนึงเนาะแต่รับประกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆครับนี่มาดูเมนูที่เราสั่งนะครับผมเมนูแรกนะครับคือข้าวต้มแห้งอันนี้คือ signature ของร้านกับน้ำซุปอร่อยมาก ต่อด้วยอะไรครับ ต้มเลือดหมูน้ำซุปอร่อยเลือดหมูเน้นๆนะครับหมูกรอบคือดีนะครับเป็นหมูกรอบจริงๆกับน้ำจิ้มแล้วก็ ต่อด้วยก๋วยจั๊บครับผมตัวก๋วยจั๊บเนี่ยดีมากนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งต้มกระดูกหมูอันนี้เด็ดมากครับหอมน้ำซุปเด็ดนะครับผมทั้งหมดนี้คิดว่าทานหมดไหม มาดูกันครับว่าหมดหรือเปล่า อ้าวลุยครับ กินให้จุกลุกให้ไหวครับผมตรงนี้ระหว่างที่เราดูบรรยากาศการกินของผมแบบรวดเร็วนะครับก็ต้องรีวิวว่าของในร้านอร่อยจริงๆครับ นี่ครับผมข้าวต้มแห้งอร่อยมากปิดท้ายด้วยภาพนะครับข้าวต้มแห้งหมูกรอบนะครับผมต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บแล้วก็กระดูกหมูที่ต้มนะครับน้ำซุปอร่อยนะครับที่สำคัญที่ร้านเขานะครับกระเทียมเจียวกระเทียมแบบอร่อยมากนะครับผม คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับเรนาต้าออร่าพัทนะครับยังไงก็ฝากติดตามกบมารีวิวด้วยนะครับ